สะอึกอยู่นะคะทุกคนแล้วก็ search เจอพี่หมอเจี๊ยบบอกว่า เนี่ยสะอึกจริงให้กินน้ำกลับหลัง แล้วจะหายสะอึก ใต้คอมเมนต์นะเจ็ดร้อยกว่าคอมเมนต์บอกว่าหายสะอึกจริง กินน้ำกับ สะอึก ก้มหน้า กินยังไงอ่ะ เช็คก่อน ว่าหายสะอึกจริงไหม ก็ยังสะอึกอยู่ โอ๊ยทำไมทำไม่หายอ่ะ วิธีที่สอง การหายใจห้าวิ โอ้ย สะอึกก่อน ก็ไม่หาย จริงๆแล้วเขาบอกว่างบตัวนี้เพราะกระบังลมมันจะกว้างขึ้น สะอึกไม่หาย เคยมีสถิติบอกว่าคนสะอึกต่อเนื่องติดต่อกัน เป็นระยะเวลานานสุดคือหนึ่งสัปดาห์เจ็ดวัน แก ฉันจะเป็นคน คนนั้นหรือเปล่า